เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ในต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าที่ญี่ปุ่นฮ่องกงรวมถึงจีนสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง แล้วเขามีการเพิ่มความเข้มข้นในมาตรการเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 อย่างไร จุดแรกค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ประเทศจีนกันก่อนนะคะ ณ เวลานี้เนี่ยที่จีนค่ะเขาเร่งตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้กับเจ้าหน้าที่ประจำท่าอากาศยานนานาชาติที่นครเซี่ยงไฮ้หลังจากที่พบการติดเชื้อในกลุ่มพนักงานคาร์โก้นะคะ โดยมีการรายงานข่าวมาว่าท่าอากาศยานนานาชาติผู่ตงในเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้ทางทิศตะวันออกของจีนต้องระงับเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวทั้งในและระหว่างประเทศตั้งแต่เมื่อวันอังคารเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดในสนามบินเข้ารับการตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หลังจากต้นสัปดาห์พบการติดเชื้อแบบเป็นกลุ่มก้อนที่เรียกกันว่าคลัสเตอร์ในกลุ่มของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านคาร์โก้ค่ะข้อมูลในเบื้องต้นจากสำนักข่าวซินหัวเนี่ยเขาระบุกันไว้ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจคัดกรองบุคลากรที่สนามบินผู่ตงไปแล้วมากกว่า 17,700 คน แล้วในจำนวนนี้ก็รวมถึงพนักงานของบริษัท FedEx และ UPS ขณะที่ข้อมูลเบื้องต้นด้านการบินระบุการยกเลิกเที่ยวบินขาออกมากกว่า 500 เที่ยว เกือบครึ่งหนึ่งของตารางบินประจำวันอังคาร ส่วนเที่ยวบินขาเข้าถูกยกเลิกเกือบครึ่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันจีนมีสถิติผู้ป่วยจากโควิด-19 สะสมเป็นจำนวนอย่างน้อย 86,464 คน เพิ่มขึ้น 22 คนในรอบ 24 ชั่วโมงล่าสุด แต่เป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศเพียง 2 คน โดยพบที่เทศบาลนครเทียนจิน และเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้ แต่ว่ารักษาหายแล้วนะคะ จากที่จีนไปดูต่อที่ญี่ปุ่นค่ะ เวลานี้เขาเตรียมที่จะระงับโครงการอุดหนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศที่นครโอซาก้าและเมืองซัปโปโร หลังจากที่มียอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 พุ่งสูงขึ้น ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของญี่ปุ่น นายยาสุโตชิ นิชิมุระได้กล่าวภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ ว่าจะมีการลงมติถอดนครโอซาก้าและเมืองซัปโปโรออกจากโครงการ Go to Travel เป็นการชั่วคราว เนื่องจากยอดผู้ป่วยติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้น และโรงพยาบาลจำเป็นต้องรับมือกับสถานการณ์ระบาดที่มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยการตัดสินใจเร่งด่วนในประเด็นนี้จะส่งผลดีต่อทุกๆคนค่ะ เบื้องต้นก็มีการคาดการณ์กันไว้ ว่าจะใช้คำสั่งระงับการท่องเที่ยวในนครโอซาก้าและเมืองซัปโปโรเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ซึ่งทางการนครโอซาก้ารายงานว่ามียอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 171 คน ลดลงจากวันก่อนหน้าที่มี 286 คน ขณะที่ทางการเมืองซัปโปโรพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 140 คน ลดลงจากยอดผู้ป่วยสูงสุด 197 คนเมื่อวันพุธที่แล้ว ลองมาดูต่อที่ฮ่องกงค่ะคุณผู้ชมคะ Channel News Asia มีการรายงานว่านางโซเฟียชานเลขาธิการสำนักงานสาธารณสุขฮ่องกงเปิดเผยเมื่อวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าฮ่องกงเขาจะทำการปิดบาร์ไนท์คลับและสถานบันเทิงอื่นๆเป็นครั้งที่ 3 ของปีนี้โดยจะมีการเปิดศูนย์ศึกษาในการรักษาโควิด-19 ใกล้กันกับสนามบินอีกครั้งเพื่อควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนาที่กลับมาเพิ่มสูงขึ้นความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้เกิดขึ้นหลังจากฮ่องกงรายงานพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 รายใหม่ 80 รายในวันอังคารทำให้ยอดสะสมของผู้ติดเชื้อนับตั้งแต่เดือนมกราคมเพิ่มขึ้นมาเป็น 5,782 รายและมีผู้เสียชีวิต 108 ศพขณะที่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาฮ่องกงพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 180 รายที่เกี่ยวข้องกับคลับต่างๆนางชาญได้กล่าวในงานแถลงข่าวนะคะว่ามีห่วงโซ่ของการติดเชื้อมากมายในชุมชนทำให้จำเป็นต้องเพิ่มความเข้มงวดแก่มาตรการเว้นระยะห่างทั้งหมดเพื่อการระบาด ไม่ให้มันร้ายแรงไปมากกว่านี้ ทั้งนี้ภายใต้คำสั่งล่าสุดบาร์กับไนท์คลับและสถานบันเทิงอื่นๆเช่นคาราโอเกะและโรงเต้นรำจะถูกปิดเป็นเวลา 7 วันจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมหลังจากเคยต้องปิดนานหลายสัปดาห์ในช่วงเดือนเมษายนและอีกครั้งในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนกันยายนก่อนจะมีการผ่อนคลายมาตรการสำหรับการระบาดครั้งล่าสุดนี้นะคะก็ยังทำให้แผนการ Travel Bubble หรือระเบียงท่องเที่ยวซึ่งหมายถึงการจับคู่ด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มประเทศที่มีความมั่นใจในความปลอดภัยของโควิด-19 โดยในกรณีนี้จะหมายถึงฮ่องกงกับสิงคโปร์ที่จะต้องถูกเลื่อนออกไปเป็นอย่างน้อย 2 สัปดาห์ค่ะ